ขอโอกาสท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองหลักช้างคณะคุณครูทุกท่าน ก็ขอสวัสดีลูกอีกครั้งหนึ่งนะ สวัสดีทุกคนเลยใครๆอยู่ป .4 ยกมือลูกป .4 โอ้ป .4 หลายคนป .5 ป
เก้า
.6 ป .6 มีกี่คนเนี่ย นะ3 คน3 คน เอาเวลาเรียนยังไงป .6 นะ เรียนตอนกับป .5 ก็ได้เรียน2 ชั้นเลยนะกัน สองชั้นในห้องเดียวกัน โอ้ป .5 ได้เรียนป .6 ด้วยป .6 ก็ได้เรียนป .5 ด้วย ครบเลยเนาะ อ้าว หลวงพ่อก่อนอื่นหลวงพ่อขอชื่นชมพวกเราที่พวกเราได้สอบธรรมศึกษา หรือได้สอบความรู้ทางธรรมด้วย ธรรมะ ธรรมะนี่เป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเรานะครับ อย่างในบางทีทำไมคนไปกินเหล้าเพราะเขาขาดอะไร ขาดสติสติก็คืออะไรคือธรรมะใช่ไหม ทำไมคนไปกินยาบ้า เพราะไม่มีอะไร ไม่มีสติ บางที เราก็ด่าพ่อด่าแม่เพื่อนด้วยเพราะอะไร เพราะขาดสติไม่มีสตินั่นแหละเราถึงต้องเรียนรู้ให้เข้าใจเรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติด้วย เราต้องเรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติด้วยเพื่อให้เรามีสติถ้าเรามีสติโอ้สุดยอดเลยลูกเราก็จะปลอดภัยทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นก่อนที่จะคุยอะไรให้ฟังหลวงพ่อจะให้คาถาอีกก่อนเพื่อให้เราจะได้มีสติตลอด
ถ่ายให้นะ ถ่ายหลวงพ่อนะ ถ่ายหลวงพ่อนะถ่ายให้นะถือให้นะถือให้นะ
พนมมือพนมมือ พนมมือเอาว่าตามตาดู
ตาดู
หูฟัง
หูฟัง
สมองคิด
สมองคิด
จิตใจจดจ่อ
จิตใจจดจ่อ
ไม่เข้าใจให้ถาม
ไม่เข้าใจให้ถาม
กลับไปบ้านทบทวนอยู่เสมอ
กลับไปบ้านทบทวนอยู่เสมอ
ตาดู
ตาดู
หูฟัง
หูฟัง
สมองคิด
สมองคิด
จิตใจจดจ่อ
จิตใจจดจ่อ
ไม่เข้าใจถาม
ไม่เข้าใจถาม
กลับไปบ้านทบทวนอยู่เสมอ
กลับไปบ้านทบทวนอยู่เสมอ
ตาดู
ตาดู
หูฟัง
หูฟัง
สมองคิด
สมองคิด
จิตใจจดจ่อ
จิตใจจดจ่อ
ไม่เข้าใจถาม
ไม่เข้าใจถาม
กลับไปบ้านทบทวนอยู่เสมอ
กลับไปบ้านทบทวนอยู่เสมอ
อ้าวว่าเองหนึ่งสองสาม
ตาดู หูฟัง สมองคิด จิตใจ
จิต
จดจ่อ
ไม่เข้าใจ
กลับไปบ้าน
นี่แหละคาถาเรียนหนังสือดีนะเนี่ยทำงานด้วย ตาเรามีไว้สำหรับเอามือลงเอามือลงตามีไว้สำหรับ
ดู
ถ้าเราไม่มีตาเราอยู่เห็นไหม
ไม่
หูมีไว้สำหรับ
ฟัง
สมองมีไว้สำหรับ
คิด
จิตใจเวลาเราฟังอะไรเราถ้าเราอยากจะเข้าใจเราต้อง จดจ่อจดจ่อจดจ่อถ้าเราไม่เข้าใจทำไง
ถาม
ต้องถามต้องรู้จักถามด้วย นะครับจะนั่ง ไม่รู้เรื่องอยู่ นะครับ เนี่ยเวลาเรียนหนังสือเหมือนกันกลับไปบ้านก็ต้องทำยังไง ทบทวนอยู่เสมอกลับไปบ้านเล่นเกมครับ ใครเล่นเกมเนี่ยใครเล่นเกมทุกวันเลยยกมือใครเล่นเกมทุกวัน
ติด เออ
ใคร stream เกมทุกวันเลย
อย่าอายลูกอย่าอายอย่าอาย <laughs> ไม่ต้องอายใครเล่นทุกวันยอมรับ
ใครเล่นทุกวันยกมือ
ยกมือเออนั่นแหละ
ผู้หญิงก็เล่นด้วย เล่นวันละกี่ชั่วโมงลูกเล่นวันละกี่ชั่วโมง1 ชั่วโมงเหรอใช่อยู่บ่ นะ3 ชั่วโมงอ๋อได้อ่านหนังสือวันนี้กี่ชั่วโมงวะเนี่ย ฮะ เล่นวันละ4บ่อ่านหนังสือวันละ2 นาทีอย่างนี้บ่ ฮะโอ้เนาะ ก็ต้องปรับใหม่นี่ปรับใหม่เล่นน้อยๆอ่านหนังสือ หนังสือเยอะๆอ่านหนังสือมากๆปกติอ่านไหมลูกอ่านไหมเนี่ย อ่านตอนไหนตอนเราเรียนนี่บ่ นะอยู่บ้านอ่านไหมอยู่บ้านอ่านไหม เอาใครอ่านหนังสืออยู่บ้านยกมือ ไม่ใคร โอ
ไม่ต้องอายใครอ่านหนังสืออยู่ที่บ้านยกมือเออโอ้จอบก็อ่านว่าจอบ
้ชื่นใจชื่นใจชื่นใจอยู่บ้านอ่านหนังสือเยี่ยมเยี่ยม แล้วพี่ไม่อ่านเลยจ้าพี่ป.6 ไม่อ่านเลยบอก ฮะ อ่านตอนเริ่มเรียนอ่านตอนไหนนะลูกอ่านตอนไหนอยู่ที่บ้านหรืออ่านโรงเรียน โรงเรียนอ่านวันละกี่หน้าจ๊ะ วันละ5 หน้าดีดีดีต้องอ่านทุกวันนะ ให้อ่านหนังสือเป็นประจำเนี่ยจะทำให้สมองเราไม่ สมองเราไม่เป็นอัลไซเมอร์ เคยเห็นคนเป็นอัลไซเมอร์ไหม เป็นยังไงคนอัลไซเมอร์ โอ้จำอะไรไม่ได้แม้แต่ตัวเองนะไปทั่วเลยจำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ความจำก็จะดีด้วยสวดมนต์ด้วยหัดสวดมนต์หัดนั่งสมาธิเหมือนหลวงพ่อแนะนำเนี่ย นั่งง่ายหรือนั่งยากถ้านั่งอยู่กับหลวงพ่อนั่งเนี่ย ง่ายนับเลยวันละ100ก็พอ นับ1 ถึง 100นับ100มาถึง1นับถ้านับได้ตลอดเนี่ยถ้าเรานับเป็นประจำถ้าเราไม่หลงไม่ลืมแสดงว่าเรามี อะไรดี สติดีนะครับมีสติดี มีสติดีเอาเคยเห็นเต่าไหม เต่ามีกี่ขา มีกี่หาง มีกี่หัว รวมเป็นเท่าไหร่ ฮะ เราเป็น6ใช่ไหมเราเป็น6รวมเป็น6มีหมาตัวหนึ่งมันเห็นเต่าคลานออกมาจากป่า มันก็เห่าเห่าเห่าอะไรพยายามจะไปกัดแต่ว่าไม่สามารถกัดเต่าได้เพราะเต่ามันหดหัวหดขาหด หางของมันเข้าไปในกระดอง เห่าเท่าไหร่กัดเท่าไหร่ก็ไม่ได้แสดงว่าเต่ามันปลอดภัยไหมทีนี้ ปลอดภัยคนเราก็เหมือนกันนะลูกคนเราเนี่ยมีทางที่จะทำให้เกิดอันตรายอยู่6 ทางมีอะไรบ้าง เอาคิดว่ามีอะไรเอา มีอะไรบ้างครับ ทางอะไรทางบกทางน้ำทางอากาศบ่ ทางไหน มีหกทางมีอะไรบ้าง
ทางสติ
โอ้ ทางสตินั่นแหละเอาดิทางตาหลวงพ่อจะบอกให้ทางตา ทางตาเอาตาเอาตาตาทางตา ต่อไปทางอะไรอีก ทางหู ทางหูทางหู ทางหูต่อไปทาง หัว ทางจมูกทางจมูกไอ้ทางเกิดอันตรายเห็นไหมทำไมต้องใส่แมสด้วยเห็นไหมมันจะเกิดอันตรายเห็นไหม ทางจมูกทางอะไรอีกทางอะไรอีก ทางปากหรือทางลิ้นนะครับทางลิ้นแล้วก็ทางไหนอีก ทางอะไรอีกทางกายแล้วก็ทางใจ ทางตาเอาทางตา ถ้าเราไม่มีตาเราจะดูโทรศัพท์ได้ไหม ไม่ ไม่เลยที่เราเล่นเกมมันสนุกสนุกเพราะเรามี ตาเนี่ยถ้าไม่มีตาโอ้ยเล่นสนุกไหมล่ะ ไม่เลยนะครับแต่ถ้าเล่นบ่อยๆตาเราเป็นยังไง ตาบอด ตาเราก็ไม่เกี่ยงว่าสนุกว่าเอาไว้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 โอ้ยโอ้ยเนี่ย สนุกอย่างเดียวเนาะ เห็นไหมน่ะตาเนี่ยทำให้เกิดอันตรายได้ทำให้เกิดอันตรายเราไปตลาดใช่ไหมทำไมเราต้องเสียตังค์ด้วย ซื้อทำไมอะไรทำให้เราซื้อ ฮะ ถ้าเราไม่เห็นสิ่งของเราจะได้ซื้อไหม นะในตาทำให้เราเสียเงินในตาเราเสียเงิน มีเพื่อนเราเดินไปเห็นเพื่อนชี้หน้าเราเราเดินเข้าไปตบเพี้ยงเลย เพื่อนหัวหลุดเลยทำไมไปตบเพื่อนเพราะตาเราไปมอง ฮะ ไปเห็นเพื่อนเพื่อนมันโอ้ยเพื่อนมันด่าเอาด่ายังไง หลวงพ่อก็ไม่รู้นะด่ายังไงยกนิ้วให้ ยกนิ้วอะไรให้หรือว่าด่า นิ้วกลางเอา ยกนิ้วอื่นไม่ได้เหรอ ฮะ ยกอันนี้ไม่ได้ด่าไหมอย่างนี้นะ ยกอันนี้หมายถึงอะไร ฮะโอ้ยเยี่ยมถ้ายกอันนี้ล่ะ อะไร หลวงพ่อก็ไม่รู้นะพ่องงทำไมยกนิ้วกลางเลยต้องเป็นแปลว่าด่าด้วย เอามาดานิ้วเท่าไหร่นิ้วมือเรามีห้านิ้ว มีห้านิ้วเลยเนาะ นิ้วกลางนี่เป็นนิ้วที่ทรงพลังนะมีพลัง เราต้องเปลี่ยนค่านิยมใหม่เปลี่ยนความคิดใหม่ยกนิ้วกลางให้แสดงว่าเขาชื่นชมเรา คุณจอมพลังมาก นะ เปลี่ยนความคิดใหม่นะให้มายกให้เราโอ้ขอบคุณครับ ถ้าเราไปขอบคุณเขาอย่างนั้นเราจะตีกันไหม ฮะ พอใครมายกให้เราขอบคุณครับขอบคุณครับ พอเหมือนเขาสมัครสสสมัครอบตเลยนะ เปลี่ยนความคิดใหม่นะลูกนะนี่แหละ อะไรเกิดแค่ยกนิ้วกลางให้ก็ด่ากันแล้ว เปลี่ยนความคิดใหม่เปลี่ยนค่านิยมใหม่ค่านิยม ผิดไม่ดีอย่างเงี้ยนะครับต้องเปลี่ยนใหม่ นิ้วแต่ละนิ้วเนี่ยมีหน้าที่มันอยู่ด้วยกันมันนิ้วกลางนี่เนี่ยแรงเพื่อนแรงมากกว่าเพื่อน ยกเข้ายกของ ยกเข้ายกของในต่างๆต้องอาศัยนิ้วเนี่ยนะครับต้องอาศัยนิ้วกลาง เป็นหลักเพราะฉะนั้นเปลี่ยนความคิดใหม่ตานี่มันทำให้ เราต้องทะเลาะกันเพราะตามันเห็นสิ่งต่างๆเสียเงินเสียทองเสียข้าวเสียของ บางทีใช้ตาด่ากันก็ได้ใช่ไหมเคยใช้อยู่บ่ นะโอ้ อีนี่มันเอาตาจิกหนูเหรอมันมอง โอ้ตากลายเป็นไก่เราไปจิกได้ เพราะว่าจิกกันด้วยตาจิก มองยังไงรู้มองจิกหลวงพ่อก็มองไม่เป็น มีหลายแบบนะเดี๋ยวนี้มองยังไงมองจิกมันเจ็บอยู่บ่ เพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่อยากเกิดเรื่องมีเรื่องมีราว ทำยังไงถึงจะไม่มีเรื่องมีราวเราก็จะเอาตาไปจิกคนอื่นเราต้องมีสติเหมือนเต่าเนี่ยเหมือนเต่ามองอะไรก็มองก็สักแต่ว่ามองเห็นว่าโอ้สวยงามสวยงามโอ้โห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  เราก็จะได้ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ ไม่ต้องเสียตังค์ไม่เห็นอะไรไปตลาดนัดเนี่ยต้องไปซื้อเด็กๆชอบอะไรชอบอะไรเวลาไปตลาดนัดชอบอะไรของเล่นเห็นไหมน่ะ ของเล่นจะเอานั่นจะเอานี่ถ้าเอาเงินให้จะไปซื้ออะไร ของกินซื้ออะไรขนม กินแต่ขนม ขนมทำให้เจริญเติบโตไหม อะไรทำให้เจริญเติบโต ข้าวแล้วทำไมไม่กินข้าว นะ ทำไมไม่กินข้าวกินแต่ขนม
กินนิดเดียว กินนิดเดียว
กินนิดเดียวเลย ต้องกินเยอะๆเยอะๆจะได้ไม่อ้วนเหมือนหลวงพ่อองค์นี้ นะครับ เพราะนั้นทำไงเราถึงจะ ไม่เกิดโทษทางตาก็คือแค่ระมัดระวังสำรวมระมัดระวัง สำรวมตา สำรวมตาเห็นอะไรก็มีสติมีสติ อย่าไปปรุงไปแต่ง อย่าปรุงแต่งคืออย่าคิดมากเห็นแล้วก็อย่าเห็นแล้วก็เห็น ไม่ได้เห็นเรามองทะลุไปข้างในโอ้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 ข้างใน นะครับ มองก็ต้องมองอย่างมีสติเราก็จะไม่ เกิดโทษเกิดพิษเกิดภัยนะหูก็เหมือนกันนะหูได้ยินเสียงเสียงที่ผ่านเข้ามาทางหูเรามีเสียงดีก็มี เสียงร้ายก็มีเสียงร้ายเป็นไงเสียงร้าย เสียงด่าเสียงด่าเสียงคำหยาบเสียงอะไรต่างๆถ้าเราไปปรุงแต่งว่ามันด่ากูมันด่ากูมันด่ากู เราไปฟังว่ามันด่ากูเราก็เป็นทุกข์
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งขัดสมาธิดีๆ
เพราะฉะนั้นเราต้องปิดตาเราก็ต้องปิดหู ปิดหูสำรวมหูสำรวมระมัดระวัง นะครับได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยินนะได้ยินก็ นะครับ ถ้าเขาด่าเราเราไม่รับคำด่านั้นจะเป็นของใคร นะของเขาอันนี้เราไปรับมันด่ากู มันด่าแม่กู นะครับมันก็เปลี่ยนใหม่ถ้าเราไม่รับก็เป็นของเขา เราก็มาพอเขา เราได้ยินเสียงด่าแล้วก็เอาไปโน่น ไม่ได้เอาไว้ตรงโรงเรียนเพราะว่าด่ากันที่โรงเรียนเราไม่ได้ทิ้งที่โรงเรียนโน่นออกไปไว้ที่บ้านด้วย ไปนอนโอ้มันด่ากูด่ากูอื่นแล้วด่ามึงแค่ ด่า เป็นทุกข์อยู่คนเดียวจริงๆคนด่าเขาไม่ทุกข์แล้วสบายแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นฟังเสียง ไม่ให้คืออยากให้มีเรื่องก็ต้องมี สติสำรวม ได้ยินว่าอย่าไปปรุงแต่งไปปรุงแต่ว่ามันด่ากูมันด่ากู นะครับตาหูจมูกจมูกเหมือนกันจมูก ใช้ทำอะไรจมูก แล้วกลิ่นนี้เข้ามาจมูกเรามีทั้งกลิ่น ดีเป็นยังไง กลิ่นไม่ดี นะ กินต้นอย่างเดียวอ่ะ ครับบางทีเราก็เหมือนกันเอากินขึ้นมาเราจะว่าคุณตดเลยตดก่อนตดก่อนไอ้แป๊บแป๊บอ่ะยังไม่มาเลย พูดอาจจะเสียงอย่างอื่นก็ได้เนาะไม่ใช่เสียงตดอย่างเดียว เสียงพูดไม่ได้เสียงตด เสียงตดเสียงแป๊บอย่างนี้ก็ได้ ใช่ไหมล่ะ เพราะนั้นเราก็อย่าไปปรุงแต่งเหมือนกันได้กลิ่นอะไรก็ มีสติต้องให้มีสตินะนี่นะต้องมีสติ นะครับได้กลิ่นอะไรก็มีสตินะครับอย่าไปปรุงไปแต่งกันรู้ตัวทั่วพร้อมตลอดตาหูจมูกลิ้นลิ้นใช้ทำอะไรลิ้น เลียอะไรล่ะ ใช้เลีย เลียอะไร ใช้รับรสเลียเลีย โอ้ยใครจะไปใช้ลิ้นเลียเนาะ พ่อเห็นแต่หมามาแล้วใช้ลิ้นเลียไปเช้าเลี้ยงหมาน้อยมาเลียลิ้นเลียว ลิ้นใช้สำหรับ รับ รับรสถ้าเราไม่มีลิ้นเราจะรู้ว่า หวานมันเค็มเปรี้ยวไหมลูก ไม่เราจะพูดได้ไหมถ้าเราไม่มีลิ้น เห็นไหมนะ ลิ้นสำหรับรับรสที่เรากินมาม่าบ่อยๆบ่อยๆเพราะลิ้นเรามันรับรสว่ามัน เผ็ดอร่อยใช่ไหม เนี่ยกินทุกวันไหมมาม่าน่ะ ฮะ หลวงพ่อไปโรงเรียนหลวงพ่อหนูเลิกกินแล้วมาม่าตอนนี้หนูกินแต่ไวๆครับ กินมา กินแต่ไวๆ กับมาม่าเหมือนกันเนาะ กินมาม่าบ่อยๆดีนะลูก ไม่ดีแต่เข้าเซเว่นทีไรก็ซื้อแต่ มาม่า เพราะฉะนั้นอย่าไปกินเยอะนะครับกินเยอะแล้วปวดท้องปวดไส้ เพราะฉะนั้นลิ้นนี่แหละทำให้เราเสียเงินเสียทองเสียข้าวเสียของเพราะลิ้น อยากกินนั่นอยากกินนี่โอ้ปีใหม่คิดไว้แล้วแม่ แม่ แม่อยากนะแม่นะ วางแผนไว้หรือยังปีใหม่จะกินอะไรคะ ฮะ วางไว้แล้วกินอะไรคะ ฮะโอ้หมูหัน
ดู
อย่างนี้ยังไม่กินผ้าหัน ผ้าเลยพ่อไม่อยู่เลย โอ้กินหมูหันทำไมได้กินหมูหันด้วย เพราะ เอากินทุกปีกินทุกปี หมูนอนไม่หลับแล้วทางนั้น วางแผนเราได้กินหมูหัน ใครวางแผนไว้ว่าจะไปไหนอีกจะไปไหนไหมปีใหม่เนี่ยอยู่ต้องหลายวันเนี่ย ฮะ ไปเที่ยวเอาเที่ยวยังไงไม่กลัวโควิดเหรอ ฮะ ไม่กลัวกลัวไม่ได้ไปอย่างนี้บอก มาถามจริงกลัวโควิดไหมเนี่ย กลัว โควิดพันธุ์ใหม่ชื่ออะไรนะที่มันมาเลยนะ โดเรมอนชื่ออะไรนะ โอไมครอนตัวโดเรมอน โอไมครอน มันมาจากประเทศไหนมาจากประเทศไหน ฮะไม่รู้ไม่ใช่มาจากบ้านแค่บ้านเรานี่บอก ฮะ บ้านอะไรบ้านตีไร บ้านน้องราชาและบ้านอะไรอีก นะบ้านตะเนิงไม่ใช่มาจากบ้านตะเนิงของเราไอโอไมครอนเนี่ยเนาะ เพราะฉะนั้นนะลูกนะ ปีใหม่เราควรจะอยู่ไหนถึงจะปลอดภัย อยู่บ้านปลอดภัยที่สุดอยู่บ้านก็ต้องอยู่ในที่เหมาะๆนะ อยู่บ้านโน้นไปอยู่บนต้นไม้ปลอดภัยไหมอย่างนั้น นั่นแหละตกต้นไม้ตายหาเลยเหลือร้อนไฟอีก เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ไหนก็ต้องอยู่ให้ดีนะครับอยู่ให้ดีให้ปลอดภัยอยู่โรงเรียนก็เหมือนกันเล่นกันแรงไหมที่โรงเรียนเรา
แรง
เล่นยังไงเล่นแรง
เอาปากกาเสียบกัน
โอ้ขนาดนั้นเหรอก่อนรับฟัดเบียงก็ปั้นใส่หัวกันเลยบอก ต้องระมัดระวังเห็นไหมครับที่เราใส่แมสเนี่ยที่เราใส่แมสอะไรนะป้องกันโควิดเขามีอะไรนะมีอะไรบ้างหนึ่ง ใส่แมสสอง ล้างมือบ่อยๆสาม เว้นระยะห่างสี่ มีอะไรอีก มีสามอย่างนี้บอก ฮะ อ๋อไม่ใช้ของส่วนรวมใช้แต่ของส่วน ไม่ใช้ของส่วนตัวนะครับอย่าไปใช้แก้วน้ำกับเพื่อน อย่าไปใช้เงินกับเพื่อนอย่าไปติดโควิด เงินใครเงินเรา นะครับ ต้องระมัดระวังโควิดอันตรายนะครับอันตรายคนตายทุกวันทุกวัน เราก็อย่าเป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับต่อไปนี่เด็กเขาก็จะให้ฉีดวัคซีนแล้ว ฉีดวัคซีนเหมือนกันนะครับต่อไปนี่เราต้องไปฉีดด้วยป้องกันอันตรายเชื้อไวรัสต่างๆเยอะนอกจากโควิดแล้วมีไวรัสอะไรที่จะติดต่อทาง ปากทางจมูกนี่อะไรอีกครับ ไข้หวัดใช่ไหมหนาวๆอย่างนี้นะครับต้องระมัดระวังเพราะฉะนั้นถ้าเรามีธรรมะตัวเดียวเนี่ยป้องกันโรคภัยไข้เจ็บได้เลยธรรมะคือสตินี่แหละ ธรรมะคือสตินี่แหละนะครับ ว่าตามหลวงพ่อว่าตามสติดี
สติดี
จะมีรอยยิ้ม
จะมี รอยยิ้ม
สติถูกทิ่ม
สติถูกทิ่ม
รอยยิ้มไม่มี
รอยยิ้มไม่มี
ถ้าเรามีสติดีเราก็จะยิ้มตลอดนะครับเห็นอะไรก็ยิ้มเจอเพื่อนก็ยิ้มใส่มันไม่มีเรื่องมีราว เห็นคุณครูก็ยิ้มก็ใส่สวัสดีค่ะสวัสดีครับ เดี๋ยวคุณย่าคุณยายเดินมาสวัสดีครับสวัสดีค่ะยิ้มใส่ หมาวิ่งมาก็สวัสดีค่ะ ก่อนเดี๋ยวยิ้มก็ไม่เกิดเรื่องเกิดราวเลยนะ เอาว่าอีกสติดี
สติดี
จะมีรอยยิ้ม
จะมีรอยยิ้ม
สติถูกทิ่ม
สติถูกทิ่ม
รอยยิ้มไม่มี
รอยยิ้มไม่มี
ถ้าสติขาดไม่มีรอยยิ้มเลย มีเสียงร้องไห้ขึ้นมาแทนสติมา
สติมา
หมาไม่กัด
หมาไม่กัด
สติถูกตัด
สติถูกตัด
ชอบกัดกับหมา
ชอบกัดกับหมา
สติมาหมาก็จะไม่กัดด้วย ถ้าสติถูกตัดกัดไปทั่วเลยนี่วันเนี้ย ได้กัดแต่หมาอย่างเดียวนะครับหมูหมากาไก่เป็ดอะไรเนี่ยคางคกกิ้งกือไปกัดกับเขาหมด โอ้เห็นไหมครับ สติมา
สติมา
ปัญญาสดใส
ปัญญาสดใส
สติจากไป
สติจากไป
ไฟเผาอารมณ์
ไฟเผาอารมณ์
นะครับ สติมาปัญญามันก็จะเกิดด้วย ปัญญาก็จะเกิดด้วย นะครับ มีสติดีไม่หวั่นเกรงสมมติว่ามี ระเบิดตุ้มมาดิ แต่มันไม่มีสติ โอ้ สมมติว่ามีภัยพิบัติเกิดขึ้น มีภัยพิบัติเกิดขึ้นในขณะที่เรานั่งฟังธรรมะอย่างนี้ แผ่นดินไหว สึนามิเกิดขึ้น มี ระเบิดตู้มลงเราจะทำยังไง ฮะ นะ มันตู้มลงนี่เลย เราไม่ต้องไปไหนเพราะว่าตายทุกคน ตู้มลงตรงนี้ไปไหนหรอก ตายทุกคนแล้วเดี๋ยว หลวงพ่อก็เตรียมสวดมานั้นแหละหลวงพ่อก็เตรียมสวดให้พวกหนูเลย เอาไปสวดหลวงพ่อก็ตายเราไปสวดตอนตายหลวงพ่อก็ตายเราไปสวดไปตามไปสวดด้วย นะครับเพราะนั้นทำอะไรให้มีสติถ้าสติมาปัญญามันเกิดนะ สติมาปัญญามันเกิด เคยฟังเรื่องสามก๊กไหมรู้จักสามก๊กไหม เคยได้ยินขงเบ้งไหม ไม่เคยได้ยินเลยบอก อ๋อขงเบ้งนี่เป็นคนที่ นักปราชญ์เก่งมากในเรื่องสามก๊ก นะ หนังจีนนะครับ เคยดูหนังจีนไหมเนี่ย เคยดูการ์ตูนไหม ชอบการ์ตูนอะไร เบนเทนเท่านั้นหรอ แล้วชอบหนังจีนให้ฟัง หนังจีนเนี่ย หนังจีนเรื่องสามก๊กเนี่ย ขงเบ้งครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่ง จิวยี่ซึ่งเป็นแม่ทัพใหญ่สั่งให้ขงเบ้ง ขงเบ้ง แกต้องไปหาดอกธนู ธนูมา 100,000 ดอก ให้เวลา 10 วัน ถ้าเป็นเราทำยังไง ถ้าจะให้อย่างนี้ ถ้าไม่ได้สบายนะ จะได้ไหม นะ ได้ <laughs> เออ ได้เนาะ ขงเบ้งก็ ครับ 10 วันมันนานไปไหม เอา 3 วันได้ไหม เอา 3 วัน จิวยี่นึกในใจว่า โอ้โห ขนาดให้ตั้ง 10 วัน ขอแค่ 3 วันเนี่ย อะไรจะขนาดนั้น เอ้า ทำไม่ได้ ตายนะ เอาหนังสือมาเขียนไว้ ลงรายชื่อไว้ ลงรายชื่อไว้ ทำไม่ได้ ดอกธนู ธนูเนี่ย ลูกธนูเนี่ย ภายใน 3 วันเนี่ย ตาย 100,000 ดอกเนี่ย ขงเบ้งก็กลับไปที่บ้านพักตัวเองนอนเนี่ยนะครับ ขงเบ้งเป็นผู้หยั่งรู้ฟ้าดิน รู้พยากรณ์อากาศนะ เป็นกรมอุตุ รู้ว่าพรุ่งนี้อุณหภูมิจะลดลงเท่าไหร่ จะเกิดอะไรขึ้น ฝนจะตกเมื่อไหร่ ท้องฟ้าจะเป็นอย่างไร จะแจ่มใสหรือมืดครึ้ม นะ ขงเบ้งรู้แล้วว่าอีก 3 วันจะเกิดหมอกเยอะนะครับ หมอกลงเยอะนะ พอใกล้จะถึงวัน จิวยี่ก็ส่งทหารคนสนิทไปดูเรื่อยๆ ว่าขงเบ้งเตรียมอะไรหรือเปล่า ก็ไม่ได้เตรียมอะไร นอนขาไขว่ห้าง กระดิกนิ้วเฉยอยู่ ไม่ทำอะไรเลย ไม่เดือดร้อน ไม่อนาทรร้อนใจอะไรเลยนะครับ ถ้าเป็นเราเนี่ย ถ้าเป็นเราบอกว่า เอ้า พรุ่งนี้ให้นักเรียนบ้านหนองหลักช้างเอาเงินมาคนละ 100,000 นะ ไม่มา เดี๋ยวจะเอาไปเข้าคุกหมดทุกคนเลย เราจะอยู่ได้ไหมอย่างนี้นะ จะทำยังไงล่ะ ทำยังไง ฮะ หนี หนีไปไหน หนีไปไหนจ๊ะ หนีไปไหนเนาะ บัดนี้เนาะ ฮะ หนีไป
บ้านตะเนิน
จากบ้านหนองหลักช้าง จะไปอยู่บ้านหนองหลักม้าอย่างนี้บอก ไปอยู่ที่ไหน โอ้ เห็นไหม เราจะทำยังไง เอา จะทำยังไง ฮะ อ้าว ไอ้โอ้ จะไปปล้นธนาคาร ปล้นธนาคาร คิดดีหรือไม่ดี ไม่ดี เห็นไหม เป็นบาปหรือยัง โอ้ เป็นแล้ว ไอ้โอ้ จะไปปล้นธนาคาร โอ้ย จะเอาอะไรไปปล้นล่ะลูก ตัวเท่าลูกหมานี่ จะเอาอะไรไปปล้น เออ เอาอะไรไปปล้นเนาะนี่ เอามีดเหลาดินสอน่ะบอก จะทำยังไงเอา นะ สมมติว่าหรือมีคนมาทำนายเราครับ พรุ่งนี้เวลา 9 โมงเธอจะต้องตายนะ ถ้าเราตายพรุ่งนี้เราจะทำอะไรก่อน นะ คิดว่าจะทำอะไรดี ทำอะไรจ๊ะ นะ กราบเท้าแม่
อุ้ย
ไม่ได้กราบเท้าพ่อเขาด้วยหรอ
ทำไมไม่กินข้าว
ทำไม แม่ หนูไปแล้วนะ อย่างนี้บอก แม่ แจกข้าวหนูเลยเด้อ หนูสิตายแล้วมื้ออื่นนี่บอก อย่าลืมหวดนะแม่เด้อ นี่บอก ตายไปหัวหมูหันอยู่เนาะ นะครับถ้ามีเหตุวิกฤตอะไรเกิดขึ้นในชีวิตเราถ้าเราไม่มีสตินะลูก ไม่มีสติเราจะแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลย ยามวิกฤตต้องการกำลังใจยามวิกฤตวีรบุรุษจะเกิดขึ้นเสมอในยามวิกฤตรู้จักคำว่ายามวิกฤตไหม เป็นไงยามวิกฤต นะ เอามีคนมาบอกเราว่าไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้รีบหนีเร็วเราจะทำยังไง
วิ่ง
นะ น้ำมาสาด ไฟไหม้ไฟไหม้ทุกคนก็ไฟไหม้ที่มองไปเห็นมีคุณตาท่านหนึ่งโอ้ยตักน้ำนะครับตักน้ำไปสาดสาดโอ้ยสาด ตักน้ำ ตักก็แล้วก็ตักไปสาดจนกระทั่งไฟมันไหม้ก่อนนะครับมาดูอีกทีหนึ่งก็ว่า คุมันไม่มีก้นตักเท่าไหร่ก็ไม่มีน้ำ ไม่มีสตินะมีแต่ลืมนะเราเวลาเหตุการณ์ฉุกเฉินทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันนะ เวลายามวิกฤตนะครับยามวิกฤต ยามวิกฤตต้องตั้งสติดีใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆคิดเหมือนเราทำข้อสอบเวลาอีก2 นาทีจะหมดแล้วเราทำยังไง ฮะตั้งสติตั้งสติอะไรตั้งสติว่าไม่ทำแล้วอีก10 ข้อ เพราะนั้น ผมเองพอถึงวันสุดท้ายเนี่ยวันสุดท้ายผมเองก็ให้ทหาร เอาเรือมาแล้วก็เอาหุ่นฟางใส่หุ่นฟางใส่เอาผ้าสีดำคลุมให้ทหาร เอาเรือออกไป20 ลำ20 ลำไปกลางแม่น้ำเลยจะไปหาทัพโจโฉว่าจะ สู้กับโจโฉเนี่ย รู้จักเคยได้ยินโจโฉไหม เคยเนาะเคยเนาะโจโฉคนบ้านไหน บ้านไหน โจโฉเป็นตัว โกงในเรื่องสามก๊ก ก็เอาเรือไปล่องลอยไปกลางแม่น้ำ กลางแม่น้ำไอ้ทหารตีกลองร้องเปล่าตีเหมือนกับข้าศึกจะมา โจโฉเห็นก็สั่งให้ทหารโอ้มันมองไม่เห็นนี่พอบอกก็ลงด้วยมีเรือ หรือว่าเรือข้าศึกมาเอายิงยิงยิงธนูยิงยิงระดมยิงธนู ทหารก็บอกผมเองว่าอัน เรือมันลูกธนูมันเต็มนะครับอีกด้านนี้เอาผลอีกด้านหนึ่งไปเอาที่ทางโจโฉก็ยิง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  พอมันได้เยอะแล้วก็ เอาเรือกลับมา20 ลำ20 ลำ แล้วให้ทหารมานับดูได้100,000 ดอก100,000 กว่าดอกพอดีเลยไม่ต้องทำอะไรอย่างนี้ ถ้าสติมาปัญญามันก็จะเกิดคิดแก้ไขปัญหาได้ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องสติเรื่องปัญญาเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง เราเรียนหนังสือเราได้ความรู้ เราได้ความรู้ ความรู้ของเรามันก็เหมือนกับ มีดนะลูกมีดคมๆนี่ถ้ามันไม่มีฝักอันตรายไหม ลูกระเบิดถ้ามันไม่มีสลัก เรากล้าจับไหม เออทำไมไม่กล้าจับ เออมันจะระเบิดใส่ตัวเราตายเยสมอเล่มองเพ่งตาย เมื่อเราเรียนหนังสือถ้าเรามีความรู้มากมายเพียงใดแต่ถ้าเราไม่มีสติไม่มีปัญญาไม่มีธรรมะ เป็นตัวควบคุมเหมือนพวกเราได้ด็อกเตอร์ทุกคนเรียนหนังสือได้ด็อกเตอร์ทุกคน เก่งทุกคนเลย แต่ไม่มีธรรมะ ก็จะเอาความรู้นั้นไปใช้ในทางที่ ดีหรือไม่ดี ไม่ดีมีความรู้มากก็จะไปโกงคนอื่นไปฆ่าคนอื่นไปวางแผนใช่ไหม ไปวางแผนถ้าเล่นเกมเล่นเกมที่จะเล่นตามกฎกติกาก็จะ โกงนะโกงเพื่อนใครเคยโกงเพื่อนบ้างเวลาเล่นด้วยกันเองเคยโกงเพื่อนบ้างครับ ไปโกงเพื่อนบ้าง นะ เออนะเห็นไหมเนี่ย เพราะว่าเราขาดอะไร